เรียนผู้มอบทุนการศึกษา คณะผู้บริหารและคณาจารย์ทุกท่านค่ะ พวกเราเป็นนักเรียนพยาบาลวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกในปีการศึกษา 2564 ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้กรุณามอบทุนการศึกษาให้แก่พวกเราค่ะ พวกเราจะนำสิ่งที่ท่านให้ใช้ในการพัฒนาตนเองและการศึกษาต่อไป และจะตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ตั้งใจทำงานในอนาคต เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อไปค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอ แต่ขอทำให้ดีที่สุด